กับ Ford Ranger Everest Wildtrak นะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาก ๆสำหรับลูกค้าที่เลือกสินค้าไว้ วันนี้เลิกงามยามดีครับ จัดการให้ของครบทุกอย่าง วันนี้เราจะมาบรรเลงกันนะฮะ เรามาดูฮะ คันนี้ได้ทำการใส่อะไรเข้าไปบ้าง เริ่มกันเลยฮะ ล้อฮะ Wake Wheel นะครับ balance ล้อดี ล้อ forming ล้อตัวนี้รหัสล้อเป็น VF04E นะครับ จะมีกาดริมอย่างนี้นะครับกาดริมแบบค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์ออฟโรดยางที่ใช้คันนี้เลือกใช้เป็น 285 55 20 เพื่อให้fitment รถค่อนข้างที่อยู่ในค่าแบบโหดดุดันนะครับ ยางที่ใช้เป็น Cooper นะครับ AT3 ผ้าใบ 10 ชั้น Make in USA อ่ะต่อกันด้วยนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ คันนี้จัดชุดแบบ full set ตัวนี้ดีที่สุดสำหรับชั่วโมงนี้ต้องเป็นตัว T-Way ปรับได้ 3 ทาง Bump Rebound Compress นะครับ ตัวนี้นะฮะค่าการปรับตั้งเนี่ย ก็เป็นสูตรของทางร้าน เดี๋ยวจัดให้แบบเนียนๆพร้อมสปริงโหลด progressive นะครับปีกนกปรับองศา และ sway bar ลูกหมากกันโคลงนะครับอ่ะต่อกันด้วยนะฮะ เพิ่มความปลอดภัยของระบบช่วงล่างนี่เลยครับกันแข้งของ option นะครับ แล้วก็กันเกียร์กันแข้งกันเกียร์แล้วก็กันระบบเครื่องยนต์ใส่ให้พร้อมนะฮะแล้วก็คันนี้ลูกค้าอยู่ชายทะเลต้องการเอาไว้กันชนไว้ลากเรือจัดไว้ฮะมอเตอร์ฮุกนะฮะตัวนี้เป็นแบรนด์ระดับโลกตัวนี้ก็เข้ารูปสวยงามเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะสวยงามลงตัวแค่ไหนต่อกันด้วยล้อสวยมันต้องเจอเบรกที่สีแบบแป๊ดๆนี่เลยฮะเบรก Panamera 20Z นะครับพร้อมจาน 410 มิลตัวนี้พร้อมชุดขา CNC นะครับและปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟเบรกมือไฟฟ้าพร้อมนะครับจานเบรกเป็นจานเบรก Brembo นะฮะน้ำมันเบรกเราใช้น้ำมันเบรก Brembo อยู่แล้วคายไอเสียอีกอย่างคายไอเสียด้วยระบบท่อ HKS นี่เป็นไง บอกแล้วคันนี้เต็มบบครบวงจรนะฮะตัวนี้และที่สำคัญรถคันนี้คันเร่งไฟฟ้ารถเดิมๆเนี่ยคันเร่งไฟฟ้ามันจะค่อนข้างหน่วง เดี๋ยวเราใส่คันเร่งไฟฟ้า ECU Shop มูลค่าหลักพัน แต่ว่าคุณภาพนี่ต้องบอกเลยรถผมก็ใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 2,000 กว่าบาทนะฮะตัวนี้นะฮะยังไงฝากเป็นแนวทางด้วยนะฮะสำหรับใครที่ใช้ใครที่คิดจะซื้อตัว Ford Ranger Everest ฝากเป็นแนวทางการแต่งที่ร้านบอยการยางจันทบุรีเดี๋ยวเรามาดูผลงานการติดตั้งว่าจะสวยงามลงตัวแค่ไหน ราคามาตรฐานซื้อเยอะแบบนี้จัดไปฮะราคาพิเศษ และที่สำคัญถ้าลูกค้าต้องการผ่อนไม่จำกัดวงเงินเครดิตดีจัดให้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งลูกค้าเก่าอนุมัติได้เลย ยังไงวันนี้ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวมาดูภาพสวยๆกันขอบคุณครับ แล้วว่าคันนี้แม่งโคตรสุดนะฮะกับนี่เลยฮะดูยางนะครับเราแต่งรถไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหนอยู่แล้วเรามาดูfitment ฮะสำหรับยาง Cooper AT3 Make in USA 285 5 5 5 20 คันนี้กับเบรกนะฮะ 20Z นี่เป็นไง กับชุดโช้คระบบ full set กับ Profender 3 Way นะครับ ดูทรงรถ ดูซุ้มล้อนะครับ คันนี้พิกัดโหลด 1.5 นิ้วนะครับ ดูทรงรถนะฮะ ไม่เตี้ยเกินไปและไม่สูงเกินไป มีความสวยงาม มี character ที่ชัดเจนสำหรับเจ้า Ford Wildtrak Everest คันนี้นะครับ ยังไงฝากเป็นผลงานกับทางร้านด้วยนะฮะ เพื่อนๆสนใจแนวทางการแต่งแบบนี้ในงบประมาณ 400,000 กว่าบาท ยินดีต้อนรับที่บอยการยางจันทบุรี เบอร์ติดต่อ 0635465963 โดยผมเองนะครับ เบนซ์บอยการยางวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ